ผานรุ่นนี้นะครับ มันจะมีอยู่สองหูนะครับสองหูซ้ายขวา พี่น้อง ข้าง ขวานี่นะครับข้างขวาผมจะใส่ หูนี่ครับ หูที่สองนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุผู้สุคนนะครับ มาพบกันอีกเช่นเคยครับกับบ่าวไก่เกษตรอินดี้ครับผม ครับมื้อนี้ก็ ลงไฮ่ลงนาพี่น้อง เริ่มสีฤดูการ ไถนะครับ ไถพรวนดินนะครับ หรือว่าบ้านเฮาภาคอีสานเขาเอิ้นว่าไถหุดเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้ก็อยู่กับนี่นะครับ L5018SP ครับ อยู่ข้างหลังผมเลยนะครับ มื้อนี้นะครับ บ่าวไก่นะครับสิพา มาเบิ่งวิธีนะครับ วิธีการตั้งผานนะครับตั้งผาน เกี่ยวกับการตั้งผานคือเก่าเลยพี่น้อง วันนี้มีเทคนิคดีๆมาบอกครับ เดี๋ยวไปติดตามรับชมรับเบิ่งกันเลยครับ ไปเลยครับ พี่น้อง ครับมื้อนี้อยู่กับหน้างานครับมื้อนี้มาเบิ่งหน้างานก่อนพามาเบิ่งหน้างานก่อนครับ อันนี้ บ่ได้ จุดไฟนะครับบ่ได้เผาฟางนะครับ ปีนี้ก็เป็นปีที่3นะครับ ที่บ่ได้จุดไฟนะครับไถกลบฟางอย่างเดียวครับ นี่ครับเบื้องดินครับ ดิน ปีที่3ครับ ที่บ่ได้ เผาฟางเนาะพี่น้องเนาะดินมันก็จะออกสี ดำๆในจักหน่อยนะครับ เบื้องหน้างานพามาเบื้องหน้างานก่อนสิไปเว้าเรื่องตั้งผานนะครับ นี่ครับเบื้องหน้างานครับ ฟางหลายๆแบบนี้ครับผม นี่ครับ เดี๋ยวไปสุดลูกหูตาคุณครับ อู้มีแต่ฟางนะครับ อันนี้ฟางบ่ได้อัดเด้อพี่น้องเด้อ ฟางบ่ได้อัดครับพี่น้อง นี่ครับฟางบ่ได้อัดครับผม กะผลงานครับผลงาน นี่ครับผม ผลงานกะ บางคนอาจจะว่าฟางหลายๆแบบนี้ไถบ่เข้านะครับ ไถบ่เข้ามันก็แล้วขึ้นอยู่กับการตั้งผานนำพี่น้อง นี่ครับคือหมองจังซี่ก็คือฟางมันหลาย หลายคือเป็นหมองที่ฟางมันตกเนาะพี่น้องเนาะนี่ ฟางมันตกฟางตกจากก้นรถเกี่ยวครับ ก็จะมากองกันอยู่แบบนี้ ก็มีแน่ครับ แต่ว่ามันก็ไถเข่าอยู่ครับ ไถเข่าอยู่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือดินยังพอนแข็งบันไดนะครับ ไถช่วงเดือน มกราคมกุมภานี่ดินยังบ่แข็งบันไดครับผม อ่ะเข้าเรื่องกันเลยครับเดี๋ยวคลิปจะยาวนะครับ นี่มาเบิ่งวิธีการตั้งผานครับมื้อนี้สิมาเว้าเรื่องการตั้งผานเนาะพี่น้องเนาะ ผานที่ผมใช้อยู่ตอนนี้คือผานรุ่นนี่ครับ DH246F ครับ Heavy Plus นะครับ เป็น ผาน6นะครับ6ใบ นะครับผาน6ใบ แบบ แกนกลางนะครับแบบแกนกลางบ่แม่นแบบแยกเลยพี่น้องเด้อแบบแกนกลาง เป็นผานไทยพ่วนครับผม ผานไถพรวนบางคนอาจจะว่า มันกบบ่ดีนะครับมันกบบ่ดีหรือว่า มันไถบ่เข่าเนาะพี่น้องเนาะ กะ มาเบิ่งครับวิธีการตั้งหางของผมนะตั้งผานของผมนะครับ นี่ครับผม ผานรุ่นนี้นะครับมันจะมีอยู่สองหูนะครับสองหูซ้ายขวา พี่น้อง ข้าง ขวานี่นะครับข้างขวาผมจะใส่ หูนี่ครับ หูที่สองนะครับ คลิปก้อนๆหนานั่นนะครับผม ใส่หูแรกนะครับคลิปที่พี่น้องอาจจะเคยเบิ่งแล้ววิธีการตั้งผานนะครับผมได้เฮ็ดไว้อยู่ แต่มาคลิปนี้นะครับผม มาใส่หูนี่เบิ่งครับ หูที่สองนะครับหูที่สองข้างขวานะครับ หูที่สองข้างขวานะครับแล้วก็ข้างซ้าย นะครับ ข้างซ้าย ข้างซ้ายก็มีสองหูกันครับ ข้างซ้ายนี่ข้างซ้าย ข้างซ้ายผมก็ใส่หูสองคือกัน นะครับ นี่ครับ มันจะเป็นมันจะเฮ็ดให้นะครับรถบ่หนักนะพี่น้องเนาะรถบ่หนัก แต่ว่าถ้าเกิดว่า ไถพ่วนลักษณะดินเป็นดินทรายหรือว่าเป็นดินอ่อนๆนะครับ ดินพวกเผาฟางเผาหยังแล้วนะครับ ฝั่งข้างขวานี่ ผมจะเปลี่ยนมาเป็น หูแรกนะครับเป็นหูแรกนะครับมันจังจะบ่กินน้ำมันเนาะพี่น้องเนาะ นะครับแล้วก็มันจะเข้าลักษณะการ ตั้งนะครับการตั้งผานนะครับ สังเกตผานตัวแรกนะครับ ผานตัวแรกนะครับสังเกตเบิ่งเลยครับ นี่ผานตัวแรก ผานตัวแรกตัวนี้นะครับนี่มันจะอยู่ระหว่างกึ่งกลางกลางล้อหลังนะครับ กลางล้อหลังขวานะครับจะอยู่กึ่งกลางนะครับ แล้วก็ ผานหลังนะครับผานตัวสุดท้ายนะครับ ผานตัวสุดท้าย นี่ผานตัวสุดท้ายตัวนี้ จะอยู่เยื้องๆออกมานะครับอยู่เยื้องๆออกมา จากล้อด้านซ้ายนะครับเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งข้างหน้า นี่ครับเร่งเร่งมึงเลยครับเร่งจะสังเกตเห็นผานตัวสุดท้ายนะครับ ตัวนี้ จะเลื่อยล้อด้าน ซ้ายออกมาเล็กน้อยนะครับ เป็นหยังคือเป็นแบบนั้นนะครับ เพราะว่าเวลาเข้า ใกล้แจขั้นแท้เนาะพี่น้องแจขั้นหน้านะครับ มันจะเฮ็ดให้เฮาบ่ได้เบียดรถหลายนะครับ แล้วก็ รถล้อด้านนี้มันจะบ่ได้ไปปีนนะครับ เพราะว่าผานตัวนั้นมันโผล่ออกมาอยู่แล้วนะครับ มันจะเฮ็ดให้พอดีเลย นะครับ พี่น้อง ส่วนนะครับ ส่วน บักขี้เมานะครับบักขี้เมานี่ ขี้เมาตัวนี้นะครับ สังเกตครับเร่งเร่งเบิ่งครับ ผมจะ ใส่อยู่กับขอบล้อนะครับ ขอบล้อตัวนี้นะครับเร่งมึงเลยครับ สิให้มันดันดินนะครับ มันยันดินตัวนี้เข้าไปครับ จะให้เฮ็ดให้รถบ่เป๋เนาะพี่น้องเนาะ การสปริงตัวนี้ก็มีส่วนนะครับ สปริงตัวนี้ครับ เขาเอิ้นสปริงหยังผมก็บ่จักคือกัน นะครับ ตัวนี้ผมจะปล่อยให้สุดเลยนะครับ สังเกตเบิ่งเลยครับ ผมจะปล่อยให้สุดเลย ปล่อยสุดเลยเพื่อหยังนะครับ เพื่อ เวลานะครับ เวลาผานเนี่ย เจอเฟื่องหนักๆนะครับ เจอเฟื่องหลายๆนะครับ ตัวนี้มันจะ ซอย ให้กดลงนะครับ ซอยกดลง นะครับซอย กดลงซอยสู่ฟางนะครับ ตำแหน่ง ผานที่ผมยก ผานที่ผม control นะครับ control ผานหลังอ่ะ ผมจะบ่ปล่อยสุดครับ ปกติ ผมเคยตั้ง ตัวก่อนนะครับผมจะปล่อยสุดในลักษณะนี้เลยนะครับ บางมองกับเขาบางมองกับว่าเขานะครับ แต่ว่า ตั้งผมใส่หางลักษณะแนวนี้แล้ว ผมจะ ลงแค่ นี่ครับ ลงแค่นี้ก็ได้พอแล้วนะครับ อยู่ซื้อเบอร์ประมาณเบอร์2นะครับ เบอร์2ถ้าเกิดเจอดินนะแข็งๆนะผมสามารถกดได้อีกนะครับ กดลงได้อีก แต่ว่าซ้ำเอาไว้ซ้ำนี่นะรถก็จะบ่ไปนะครับมันเข่าเลิกหลายนะครับก็ต้องได้เลี่ยง control ไว้ นะครับ นี่คือข้อดีของการ ใส่นะครับใส่สลักหูที่2นะครับ นี่ครับ ส่วนแขนกลางนะครับ แขนกลางก็ ข้างในนั่นก็ใส่หูกลางปกติครับบ่ได้เปลี่ยนนะครับ นี่นะครับ ลักษณะหนางานก็ประมาณนี้แหละครับ ผานอ่ะเดี๋ยวพี่น้องจะว่าผาน เป็นจังไดนะครับผาน ผมจะให้ ข้างหน้านะครับข้างหน้าผานสามผานข้างหน้าสี ลอยขึ้นจักหน่อยนะครับลอยแล้วก็ สองผานหลังเนี่ยจะกดลงจักหน่อยนะครับ จะกดลงจักหน่อยเพราะว่าเวลาล้อด้านนี้ลงล่องไถเนาะพี่น้องเนาะมันก็จะเสมอกันพอดีนะครับเฮ็ดให้ ก้อนขี้ไถนะครับเขาเรียบเสมอกันแบบนี้นะครับ นี่เรียบเสมอกันแบบนี้ครับตั้งให้เบิ่งเลยเสมอกันเลยครับบ่มีเป็นคู่เป็นขั้นนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมสิไปล่องไถให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเป็นจังไดนะครับ ไปกันเลยครับ ครับผมพี่น้องนั่นก็คือนะครับ การไถให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะวิธีการตั้งผานแล้วก็ การใส่สลักนะครับ ว่าใส่หูใดนะครับ อาจสีภาพอาจสีสั้นๆแน่เนาะพี่น้องเนาะอาจสีสั้นๆแน่ก็ขออภัยนะครับขออภัยเพราะว่านะครับเพราะว่า ไถถ่ายผู้เดียวครับ ถ่ายผู้เดียวครับ จับกล้องมือหนึงนะครับขับรถมือหนึงนะครับ มันก็เลยเป็นภาพสั้นๆแน่จังหน่อยนะครับ พี่น้อง ก็ เอาเนื้อหาสาระดีๆนะครับ มาฝากพี่ฝากน้องนะครับสำหรับมือใหม่นะครับสำหรับ ผู้ใดมีประสบการณ์หลายแล้วนะครับก็ เบิ่งนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ มี ข้อเสนอแนะอันใดนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ว่าวิธีการตั้งผานนะครับเฮ็ดคือบ่าวไก่วอเนาะพี่น้องเนาะนะครับ สามารถติชมกันได้นะครับ สำหรับผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งใหม่รับชมใหม่นะครับ ก็จะลืมนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับก็เป็น คิดว่ามันเป็นข้อมูลดีๆนะครับก็ ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจกับบ่าวไก่ในเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับผมพี่น้องเดี๋ยวขอตัวไป ไถให้มันเลี้ยวก่อนเนาะพี่น้องเนาะก็เลยแวะ มาเอาความรู้มาฝากพี่ฝากน้องนะครับ ในมือนี้นะครับ ในคลิปนี้นะครับ สำหรับคลิปหน้านั่นจะเป็นคลิปเกี่ยวกับหยังนะครับก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามไว้เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนนะครับ พี่น้อง พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย